ทุกคนเราอยู่ตรงซีไลท์ไซรีค่ะตรงนี้ซีไลท์ไซรีซีฟู้ดนะฮะทุกคนจะวิวดีมากนี่ฮะถนนตรงนี้ตรงไปนู้นเลยนะตรงไปสุดน้องใหม่โรงแรมน้องใหม่นะฮะตรงนั้นก็แบบทําเลสวยแต่ตรงนี้เลิศตรงที่ว่าอยู่ใกล้กับศากลกรมหลวงชุมพรเลยฮะทุกคนจะ้ะนี่ฮะกรมหลวงชุมพรที่เป็นพระบิดาแห่งราชนาวีไทยเป็นพระบิดาของกองทัพเรือทหารเรือทุกคนนี่ฮะดูฝนทุกคน กู้จาดไปทุกคนจาาที่5ถ้าอยู่ใกล้ศาสรก็จะเป็นแบบนี้ทุกคนอยู่ใกล้ศาสตรก็จะเป็นแบบนี้นะฮะก็มีสวนสมุนไพรหมอพรหมอพรก็คือกรมหลวงชุมพรในบทบาทความสามารถที่พระองค์มีความสามารถทางด้านการแพทย์ด้วยนะฮะสมุนไพรสมัยใหม่ด้วยแล้วก็บทบาทของการไปเรียนต่อศึกษาต่อ กองทัพเรือทางด้านกองทัพเรือที่ประเทศอังกฤษเพราะความเขาเรียกว่าความกดดันความฝังใจที่ฝรั่งเศสนะปีคศ112มาเข้ามาเขาเรียกว่าอะไรยึดดินแดนในไทยท่านก็เลยอยากจะท่านอยากจะให้กองทัพเรือไทยสู้กับเขาได้ประมาณนี้พี่นี่ฮะเก่งมาก แต่ว่าที่วัดที่จังหวัดชัยนาแทแห่งหนึ่งของหลวงปู่สุขจำได้ไหมฮะวัดคลองมะขามคลองมะขามเท่าใช่ไหมฮะชัยนาทก็จะมีภาพจิตรกรรมฝาผนังน่าไปมากทุกคนน่าไปมากๆเลยจิตรกรรมฝาผนางังนะฮะหลวงปู่สุขซึ่งเป็นพระอาจารย์ของรมหลวงชุมพรเสด็จปตี่ทุกคนนี่คือตรงจุดศาลนะฮะประดำหนักที่ท,ที่พระองค์ออสิ้นพระชนทีจจ่ท่านสิ้นพระนชนนะะทุกคนที่ฮะริมสนนะฮะ น,น,นี่ฮะซีลายทรายรีสีฟูดทุกคนมปที่จอดรถพร้อมมีข้างหน้านี่ก็ติดหาดเลยทุกคนอยากให้ทุกคนได้มานะฮะหาดทรายรีนะฮะทุกคนเพราะว่าชุมพรเนี่ยคุณรู้จักจเกาะตรงเกาะเตาเกาะนางยวนสะพปีหาดสัพรีได้ชื่อว่าเป็นหาดที่สะอาดสวยที่สุดนะฮะของโลกเลยนะฮะ ของไทยหรือของโลกนี่แหละจำไม่ได้แล้วทุกคนแต่แน่ๆ,ๆคือได้ชื่อฮะว่าส,สะอาดทรายสวยมากนะฮะทุกคนตอนถลกันนะฝนจะตก้วทุกคนแล้วก็ทุงท่งวัวแร่นฮะอ่าวทุ่งวัวแรนหาดพลราดอนภาพข้อที่ปากน้ําชุมพรนะฮะทุกคนนะฮะ,ะ,ะนี่ฮะสีลายทราย,ายรลีเกิมากอุ้ยฟาแรบอยาอยยาแรบสิจา้าทุกคนจ้า มาทั้งทีก็ต้องมาซีลายไซรีแล้วก็อาจ,จะพักไปพักที่ทั้งในเลยฮะทุกคนน้องใหม่โฮดเชลนะฮะทุกคนนะฮะฝนตกเลิมากพายุเข้านี่ซีลายไซรีนะฮะซีแซนการคนหลบฝนไปหมดแล้วทุกคนฝนล,ลงเม็ดแล้วเปียกแล้วทุกคน นี่ฮะทุกคนเป็นคลิปสั้นก่อนนะฮะนี่ฮะเดินเรียบไปเรื่อยๆๆๆจะนะฮะจะมีร้านรวงเต็มไปหมดเลยแต่ต้องแวะที่นี่นะฮะเพราะบรรยากาศดีเห็นชัดมากๆเลยแล้วก็จะไปสุดนู่นก็น้องใหม่โรงแรมน้องใหม่ทุกคนที่พักลดมากนะฮะแนะนำนะะอันถ้าเกิดจะมากินที่นี่ก็ได้นะฮะหรือที่น้องใหม่ก็มีนะม,มีมีโลาเอาหงอาหารแต่ตรงนี้จะใกล้ศาลน,นะฮะแล้วก็บรรยากา,กาศก็อีกแบบหนึ่ง แต่น้องใหม่ตรงนั้นจะเป็นห้องเป็นหลังๆๆล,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 ลดมากขอบอกที่พักรดจริงๆทุกคนี่ฮะอันคลิปนี้ก่อนเนาะทุกคนโอ้ดูเมนูก่อนสิคะดูเมนูก่อนทุกคนเรากินแบบรองท้องเบาๆนี่ฮะตำส้มตำไทยตำแซ่บตำมะม่วงก็มีนะฮะมีปลาด้วยจ้ะซีลายทรายมีนี่มีปลากินกุ้งก็มีเมนูกุ้งกินยำๆนะฮะนี่ฮะ เบาๆนะฮะโอ้ตายแล้วดูเคาะดูเมนูน้ำก็สิทุกคนร้านซีลายไซอ้ตั้งเข้าใจตั้งเข้าใจตั้งชื่อมีแอปปิไสเซอร์ด้วยทุกคนนี่ฮะรดมากร้านนี้เขาแฟนขับเขาเยอะนะฮะแฟนเพจเขาเยอะมีสมูทซี่มีหมดเลยกาแฟคอกเชลปียมลดมากะ่ะน,นี่ฮะมีรถผ่านแล้วทุกคนจะาเอ๋สวยงามมากนะ